สังเกตดูก็คือไม่มีกลิ่น
วิดีโอเลย ไม่มีกลิ่นบอก
เออเห็นไหมไม่มีกลิ่นเห็นไหม
พูด ผักเลย
อืม
หืมลองดูลองดูฮะไม่มีกลิ่นครับอ่าทาไปข้างเดียวทาไปทางเดียวกันเลยครับ
เออเงียบเลยกลิ่นไม่มีเลย
อ่าไม่มีกลิ่นครับ
ตอนนี้ผมติดกลิ่นแรงไป
อ่า ปกติเข้าไม่ได้ครับ เข้าใกล้ไม่ได้
อืม
อืมเห็นไหมความเร็วของมันพองละ
อ๋อ ถ้าเกิดลงไม้ปุ๊บมันจะขึ้นฟองทันทีเลยใช่ไหมคะ
อ่ามันจะขึ้นพองมาเลย อ่า เราต้องรอประมาณเห็นไหมจริงๆแล้วเราต้องรอประมาณสิบนาที ถึงจะเริ่มขั้นตอนขั้นตอนต่อไปที่จะลอก ถึงจะใช้เกียงโป๊กขูดได้ แต่ตอนนี้พอทาปั๊บเห็นไหมการทำงานของมันสำคัญมากก็คือมันไม่มีกลิ่น เมื่อมันไม่มีกลิ่นเรียกสิ่ง
อันนี้มันขึ้นฟองใช่ไหม
อ่า มันยังไม่ขึ้นนะนี่นี่คือขึ้นคลองที่ขาวๆนี่เห็นไหมเนี่ยสีขาวนี่คือเริ่มลอกแล้วมันทำงานแล้วฮะทาไปไม่ถึงสิบวินาทีเลยมันก็เริ่มงานแล้วเห็นไหมนี่มันเริ่ม ถ้าเราบอกว่าทำไมมันลอกง่ายต้องใช้เวลาสิบนาทีคำว่าสิบนาทีเนี้ยมันมีข้อมูลอยู่ว่า เราต้องการให้น้ำยาลอกสีเนี้ยซึมลงไปให้ลึกมากที่สุด
อืม
นะฮะนั่นคือเหตุผลของมันว่าสิบนาทีหรือมากกว่าก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราบอกว่าเราทาปั๊บเราลอกเลยห้านาทีก็ได้แต่เราเปลืองน้ำยาก็จะมีน้ำยาอีกส่วนหนึ่งที่มันยังไม่ซึมลงไปอ่ะ เราต้องขูดทิ้งเข้าใจหรอการทำน้ำยาลอกสีอ่ะมันคุณสามารถผลิตเพื่อให้ใช้งานได้เต็มร้อยไหมอยู่ที่จุดนี้อะจุดที่ว่าทาแล้วเนี่ยมันซึมลงไปหมดไหมถ้ามันซึมหมดมันทำปริยาหมดแสดงว่าน้ำยาลอกสีเป็นน้ำยาลอกสีที่ผลิตมาตรงกับวัตถุประสงค์ น้ำมันเนี่ยหนึ่งคุณถูกไม่ได้สองคุณอยู่ใกล้ๆไม่ได้มีกลิ่นกลิ่นแบบ
อืม
อืมแต่อันนี้ไม่
แรงมาก
มันไม่มีกลิ่นเลยไง
อ่าไม่มีกลิ่นฮะไม่เหม็นฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้งานได้ทั้งภายในภายนอก ดมดูได้ไม่มีกลิ่นดมไปใกล้ๆก็ไม่มีฮะไม่มีกลิ่นฮะอาจารย์
อืม อืมไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มีกลิ่นขึ้นมาเลยเห็นไหมคือ
ปกตินี่ต้องใส่ไหม
อ่าต้องใส่
ต้องใส่
ต้องใส่
ถุงมือ
หน้ากาก
ต้องใส่ถ้าลอกสี
ใส่แมสใส่นู่นใส่นี่ของเรานะเรามีแค่น้ำกับผ้าไว้นิดนึงแค่นั้นเองถูกปั๊บก็เอาน้ำแค่ออกแค่นั้นเองฮะ
เออ หลังจากที่พักไว้สิบนาทีนะคะ
น้ำยาลอกสี โอ้
คือเนื้อไม้เลยฮะสะอาดเลยไหม You take to the wood and then we can use the finger to cut the wood and see. หมดครั้งเดียว
อืม
นี่หกชั้นนะครับ
หกชั้น
ครับผม
โอ้โหหกชั้นแต่ถ้าใช้ของเราตรงนู้นใช้แค่ชั้นเดียว หรือว่าอย่างมากก็สองชั้น
นี่หกชั้นนะฮะทำงาน แล้วตอนนี้ก็คือหลังจากเนี้ยคุณลองลงมือรูปได้เลยฮะอ่าเห็นไหมจะลองดูรูปลองรูปดู
อืม
ถ้าเป็นน้ำยาลอกสีตัวอื่นคุณรูปไม่ได้ครับ ร้อนครับยังแสบ
อืม อืม
เนี่ยพอเราถึงเนื้อไม้แล้วครับ เห็นไหมฮะ
อืม
นี่คือความแตกต่างของมัน
อืม อืม
ที่เราบอกว่า เอ้ย ทำไมมันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนคนอื่นเพราะอะไรหนึ่งเห็นไหม
อืม ใช้งานง่าย
เพราะฉะนั้นมันบอกแล้วว่าของเราเนี่ยแห้งช้า
อืม
แห้งช้า ลอกง่าย สะอาด เนี่ยลอกมาถึงเนี้ยนี่ไม่ต้องก็ได้ เนี่ยนี่สะอาดครับ เนี่ยถูกได้ครับ นี่คือส่วนที่เหลือออกมาจากสีที่เราลอก
อืม
ก็คือแค่สีแล้วเพราะน้ำยาระเหิดหมดแล้ว
อืม อืม
เห็นไหมก็คือสีที่เราทาเคลือบเนี่ยที่ทาอยู่แบบนี้ฮะ
อืม อืม อืมหกชั้นไอ้ที่หกชั้น
นะฮะ
ร่องรอยหกชั้น
อ่า
อันนี้ต้องล้างอีกรอบนึงไหม แล้วค่อยตะคอก
ตัวของของเราถ้าจะทา
ต้องเช็ด
ถ้าจะทาน้ำมันของเราสามารถเอากระดาษทรายลงได้เลยครับ
อ๋อ
เอากระดาษทรายลงเอาผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ดแล้วก็ทาสีกับเราได้เลย
อ๋อ
รับรองว่าไม่ไม่ไม่ดีด
ที่เอากระดาษทรายลงนี่คือขัดหน้ามัน
รูปหน้านิดหน่อยครับเพราะว่ามันจะมีสีบางตัวที่ยังหลงเหลืออยู่ นิดหน่อยหน่อย can can be cleaning like that yeah we have to do do that one ตรงนี้เมื่อเดี๋ยวที่เราคุยกันตรงนี้มันเป็นวานิชแบบด้านจำได้ไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยวานิชด้านก็ออกก็เห็นไหมฮะไม่ใช่ไม่ออกนะฮะนี่คือจากที่น้ำยาลอกสีทำงานเนี่ยนี่เป็นวานิชด้าน
อืม
ตรงนี้เป็นวานิชเงา
อืม อืม
นะฮะโดยปกติถ้าเราจะทาสี
เราต้องลอกสีพอเราทิ้งไว้สิบนาที เราจะเวลาแล้วตอนนี้สิบนาทีค่ะ Yes you can stand for painting and you paint it with a new one.